อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมยก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Mowzie's Mobs กันอีกเช่นเคยนะ ก็ในคลิปนี้ ผมก็จะไปทำการสู้กับบอสตัวแรกก็คือเป็นบอส Ferrous WroughtnautDarkFox นะฮะ ก็เป็นไอตัวอัศวินนะฮะที่แบบเป็นชุดเกราะเหล็กอะ เออก็เลยเลยผมขอทำการเตรียมของเพื่อทำการไปสู้แล้วกันนะ ตอนนี้แล้วก็ <laughs> ผมได้สร้างเป็น จี เอ็ม ตัวเองขึ้นมานะฮะเป็นแบบเป็นร่างโคลนนะฮะเออ ก็มันจะเป็นคนแลกของนะฮะ ก็ของที่ที่แรกแบบนะ <laughs> โคตร โอ พี โอ พี แบบโคตรโกงฮะโอเคนั้นก็เดี๋ยวผมไปเอาไอ้ crystal shard มาแล้วกัน เพื่อทำการแลกเป็นขวดเวลนะฮะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลเยอะเลยนะฮะ เพื่อทำการ enchant ของ มาแล้วมีอยู่แปดอันน่ะ เพราะว่าไอ้ไอ้นี่มันหายากฮะ โอเค เอามาสักหนึ่งแล้วกัน สักหนึ่ง stack <laughs> นะฮะ ประมาณนั้นโอเค ปั๊มเลย ปั๊มเวลเลยฮะ เราต้อง enchant พวกของให้แบบโหดๆนะครับ เพราะว่าไอ้ ตัว Wroughtnaut นี่มัน มันโกงนะ มันโกงอยู่ เพราะว่าเราไม่สามารถตีมันได้ เราต้องตีตรงดาบอะตรงด้านหลังมันอะ โอเค แล้วก็ต่อไป เออแป๊บหนึ่งนะ ต้องเตรียมของอีกเยอะเลย ใช้เหล็กในการแลกเป็น <laughs> diamond นะฮะสามสิบอัน แต่ว่าต้องใช้เหล็กตั้งหกสิบสี่อันกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ผมว่าเหลือเฟือ ทำชุดเกราะ diamond ได้ฮะ ตอนนี้ เออโอเค นั้นก็ถอดชุดเกราะเหล็กออกแล้วกัน <laughs> ปลดประจำการนะชุดเกราะเหล็กอันนี้ แล้วก็นี่เก็บมาหมวก เอ่อเอิมเอิมเอิมโต๊ะ craft ตรงนี้ฮะ แล้วก็ diamond มาทำเป็น ตัวแล้วก่อนละกัน craft มา แล้วก็ทำเป็น หมวก อ่า แล้วก็กางเกงฮะ กางเกง ครับแบบนี้เลย โอเค ชิป แล้วก็ต่อไปคือรองเท้านะฮะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ต้องเอาตัวนี้ออก ฮึบ เอามา เรียบร้อยฮะ ครบแล้ว ได้ achievement แล้วก็ต่อไปฮะ อันนี้เก็บก่อน เออ เหล็กเอาไว้ก่อนฮะ เอาเหล็กเพิ่มแล้วกัน นี่ทอง เราหลอมเสร็จแล้ว แล้วก็เหล็ก โอเค แล้วก็อ่าเอาอันนี้เก็บไปก่อนนะ ต้องเคลียร์ของอ่ะ เคลียร์ของแบบขยะทิ้งไปก่อนแล้วกัน มาขึ้นไปด้านบนฮะ ทำการแลกของก่อน เออ แป๊บหนึ่งนะ ต้องแลกกับคนนี้สิ ขายเป็นสมุด enchant นะ Infinity ยังไม่เอาอ่ะ แล้วก็ Fortune โอเค อันนี้อัปเกรด อันนี้ อันนี้คือผม <laughs> ผมลืมเอาเหล็กมาใส่ <laughs> นะฮะ เออแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ไอชุดเกราะมันอยู่ไหนวะเนี่ย enchant ชุดเกราะ Advanced นี่ไง เจอแล้วฮะ อันนี้เป็น Advanced Protection เอามาสักหนึ่งอันดีกว่าไหมเนี่ย มันจะไม่พอไง เพราะว่ามันต้องใช้เวลในการ แบบว่า enchant เยอะนะฮะ โอเค เอา protection แล้วกัน อันนี้คือเป็น advanced thorn เป็นสะท้อน damage นะฮะ โอ้โห ขาดเวลเจ็ดเวลอะ โอเค ต้องทำการไปแลกเวลอีกฮะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ แลกเวลคนนี้สิ นี่ฮะ สักหนึ่ง stack อีกแล้วกันนะ มันต้องการเจ็ดเวลไงในการ enchant ไอ้ advanced thorn นะฮะ โยนให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> โอเค โยนไปฮะ โยนไปฮะ ผมจะไม่ตัดคลิปแล้วกันไอ้ตรงนี้ เพราะว่าเป็นการเตรียมตัวไปสู้นะฮะ ในคลิปนี้ แล้วก็ถ้าเกิดผมสู้เสร็จแล้วผมจะเดี๋ยวคลิปหน้าคือจะไปผจญภัยในเขต biome อื่นแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีบอสในเขต biome อื่นด้วยฮะ ซึ่ง biome ที่ผมจะไปนะฮะ ก็คือเป็น biome นี่ biome เออ savanna นะฮะ เออ ไปหาเจ้าไอ้ The Sun Shape อะนะฮะ ไอ้บาราโควานะฮะ ประมาณนั้น โอ้โห ที่บ้านนี่แบบลมพัดแรงมากนะ เพราะว่า เออช่วงนี้คือมันใกล้จะปีใหม่แล้วฮะ แบบอากาศเริ่มหนาวแล้วที่บ้านนะหนาวมากเลยตอนนี้ Laser Sharpness เอา Laser Sharpness แล้วกันต้องการเป็นเหล็กนะฮะ ผมไม่เอา Advanced มาเพราะว่า Advanced คือมันจะโกงนะฮะ มัน damage มันโกงไง Advanced Sharpness อ่ะ ผมก็เลยเอาเป็นเป็นแบบ Laser Sharpness มาแล้วกัน มันอาจจะไม่โกงก็เป็นได้ละมั้ง damage นะ นะ <laughs> ฮะ โอเค เอา iron แปลเป็นอันนี้แล้วกัน มันไม่พอว่ะ ไม่พอฮะเหล็กผมไม่มี <laughs> เหล็กมันใช้หมดแล้ว โอ้โหแป๊บเดียวฮะ ใช้หมดเลย แล้วก็ craft เป็นดาบ diamond แล้วกันนะ มาได้ไปแล้วฮะ ดาบ diamond หนึ่งเล่มอ่าโอ้ยโอ้ได้ buff เสริมดีเลยอะโหได้แบบบวก damage บวกสิบเลยฮะ สุดยอด แล้วก็เอา totem Undying มาเตรียมไว้แล้วกัน เผื่อตายเพราะว่าไอ้ตัวลอตนอตนี่มันมันเก่งอยู่เหมือนกันนะ เก่งมากฮะ โอเคเราน่าจะพร้อมแล้วหรือเปล่า แบบแป๊บหนึ่งนะ เออมี Fortune Advanced Mending นี่ก็อยากจะได้นะ Advanced Mending อ่ะ โอเค เฮ้ย เออ เอาเป็นเหล็กเหล็กเหล็กอยู่นี่ฮะ ผมว่าพอละแรกอะ Advanced Mending เออโอเค เอาเวลมาก่อน แล้วก็แลกฮะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ Advanced Mending โอเค เอามาฮะ แล้วก็ Critical Strike นี่ของฟรี <laughs> ตีแล้วติด cri มันมีโอกาสติด cri หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ แต่มันเขียนว่า Critical Strike นะฮะ เออ โอเคทำการ enchant เป็น Critical Strike ก่อนแล้วกัน โอเคมา แล้วก็ทำการ enchant เป็น Advanced โอ้โห ขาดอีกห้าเวล โอ้เดี๋ยวก่อนนะมีอยู่ห้าอันอ๋อยโอเค ไงดีวะเนี่ยมันหายากไอ้ crystal shard อันเนี้ยมันต้องไปขุดเหมืองเลย <laughs> นะฮะ โอเค เดี๋ยวปั๊มเวลก่อน ปั๊มไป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 ฮะ โอเคสิบแปดเวลโหได้แค่นิดเดียวครับเวลมันใช้ในการอัพอันนี้เยอะอะเวลอะ โอเคฮะเอามาเลยฮึบเหลือกี่เวลวะเนี่ยแป๊บนึงนะ นี่ฮะได้ buff มาแบบสุดยอดไปเลยฮะเหลือสิบสามแล้วจากสิบแปดเลยเหลือสิบสามเลยฮะโอเคเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว monster มันจะเยอะเกินนะในในถ้ำมันอยู่ในถ้ำนะไอ้ Wroughtnaut ผมทำการสร้างถ้ำเอาไว้เพราะว่าผมหามันไม่เจอครับผมหาที่มัน spawn ธรรมชาติอะไม่เจอนะฮะมัน spawn ยากมาก ผมก็เลยทำการเออจัดฉากไว้แล้วกัน <laughs> spawn มันมาในถ้ำนะแล้วก็จัดฉากเอาไว้นะเออประมาณนั้น เราต้องเดินมาทางนี้เลยนะฮะจะถึงไอ้ตรงที่ผมทำไว้นะฮะ โอเคเดินไปเดินไป เดินข้ามน้ำไปฮะมันช้ามากเลย แต่ผมก็ไม่ตัดแล้วกันคลิปตรงนี้ฮะยาวๆไป สักสิบหกนาทีแล้วกันเออคลิปนี้เดี๋ยวจะตัดให้เหลือสิบหกนาทีประมาณสิบหกนาทีแล้วกันนะคลิปช่องผมนะฮะ โอเคน่าจะทางนี้หรือเปล่าต้อง มาตรงบ้านเก่าตรงนี้นะฮะเป็นถ้ำเก่าที่เราขุดกันใน part แรกแล้วก็ต้องขึ้นมาทางนี้เลย จุดเกิดก็คือตรงนู้นนะฮะ แถวจุดเกิดอะ ที่ผมทำไว้ฮะ โอเค มันจะเป็นเสาอยู่เป็นเสานี่ไงด้านหน้าฮะเป็นเสาอันนี้แล้วก็ต้องโดดลงไปเพราะมันลึกมากนะฮะ โอเค ต้องเตรียมนี้ไว้ก่อนแล้วกันใน vision แต่ยังกินไม่ได้ครับเพราะมันยังอิ่มอยู่ตัวผมอะ โอเคเราเตรียมของเตรียม torch ไว้แล้วกันมันมืดนะในนี้โดดลงเลย ลงน้ำโอเค เออโอ้ยปักไฟก่อนนะมีเสียงซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้ต้องมีแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแต่ก่อนนะมันอยู่ตรงไหนวะผมก็ลืม <laughs> ตรงนี้ปะเนี่ยตรงรูนี้ปะเนี่ย อ๋อนี่ไงฮะบอสบาร์ขึ้นละ Ferrous Wroughtnaut นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะปักปักไฟก่อนปัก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 ไฟไว้ฮะตื่นเต้นตื่นเต้น อ่าไงดีไงดีไงดี เออ โอเคมาโดดลงไปเลยฮะ ไงดีเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เออแล้วต้องเข้าไปใกล้นี่ไงมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว โอ้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะแต่ก็ได้อยู่มันตีไม่เข้าฮะเพราะว่ามันต้องตีด้านหลังมัน ต้องให้มันใช้ท่าทุบอ่ะ เออแบบนี้ไงแบบนี้ไงแล้วก็เข้าไปอ้อมไปตีด้านหลังมัน ตีตีตีอือตีไม่ได้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคฮะโอเคฮะรีบเร็วเร็วเร็วตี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 ตรงนี้เออนั่นแหละโดนแล้วฮะเจ็ด damage โอ้เข้าโคตรน้อยเลยว่ะ damage มัน fix damage ไว้ปะเนี่ย แบบว่า one hit one kill ไม่ได้ฮะโอ้โหมันกระทืบแหลกเลยเดี๋ยวก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนแล้วก่อน เอ้ยหลบก่อน ไงดีวะเนี่ย แป๊บนึงนะ เอ่อตีหืมมันใช้แตกท่านี้ว่ะ ต้องให้มันใช้ท่าทุบอะทุบแล้วมันก็ขวานมันจะติดนะฮะ เอ่อมามามันใช้ท่ากวาดอันนี้ มาทุบเลยทุบเลยเพื่อนทุบเลยนายทุบเลย มันไม่ทุบว่ะมัน มันสแลดนะ เฮ้ยหลบ มันเหยียบ โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้แม่งแหลกเลยว่ะไอ้ท่านี้นายอย่าเพิ่งใช้สิมันแหลกเฮ้ยเอาติดแล้วฮะอืมติดด้านหลัง เฮ้ยมันไม่โดนนะโหวิ่งช้าเกินไปเหรอ มันติด hitbox มาด้วยอะนะฮะ hitbox ตัวมันนะโอเค เห็นชัดเจนละตอนนี้ หลบก่อนโอ้โหยังโดนฮะโดน skill นี้มัน เออต้องวิ่งอ้อมมัน ก่อนนะขอกินแป๊บนึงนะ โอเคไปเร็วฮึบ มันต้องเข้าใกล้แล้วมันก็ให้มันตีอ่ะมันไม่ตีว่ะ มาสิตีเลยเพื่อนทุบมาเลยทุบมาเลย ทุบมาทุบมาทุบมา ไม่ทุบว่ะ โอเคหลบฮะตรงนี้ โอเคมันทุบแล้วมันทุบแล้วต้องรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่งตีไม่ได้ฮะ แต่ก่อนนั้นมันไม่ได้ เย้ยโอ้ยโดนแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชุดก่อนเราอึดอยู่ฮะ ใส่เป็น Advanced Protection ไงมันเลยอึดมากๆฮะ เพราะว่าเอาตามตรงคือ damage มันแรงนะเนี่ย ไอ้ damage ไอ้ขวานมันเนี่ยโคตรแรงฮะมันตีได้แรงมากนะไอ้ลอตนอตนะฮะ โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาทุบแล้วมาทุบแล้วโอเคได้เลยตีเลยสิบแปด damage โคตรแรง เย้ย หลบก่อน เย้ยเย้ยกินกินกิน โอเค วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน มาเข้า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 มา ทุบเลยเอา pickaxe ทุบได้ปะเนี่ยไม่ได้วะ โอ้มันตีไม่ได้ฮะมันห้ามตีมันไม่ต้องตีตอนด้านหลังมันนะฮะ โอเคตีไปตีไป ทุบตัวหลบ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ทุบเลยทุบมาเลย ทุบมาเลย เดี๋ยวมาแล้วละทุบละโอเคฮะ ตีด้านหลัง ตีไป แปด damage แล้วก็หลบก่อนถอยก่อนถอยก่อน มันเลือดเหลือยี่สิบแล้วตอนนี้ โอเค เอ่อหลบก่อนฮะแล้วก็กินก่อนขอกินแป๊บนึงนะขอกินเพิ่ม night vision ก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปฮะมันทุบละอืม แล้วก็ตีเอ้ยมันตีไม่ได้ไง มันต้องตีตรงด้านหลังแบบจ่าๆเลยมันตีข้างๆไม่ได้ฮะมันตีไม่เข้าอ่ะด้านข้างอ่ะ โอ้โหยากอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ฮะ ยากอยู่ยากอยู่ยากอยู่ ไงดีไงดีไงดีนาย โอ้ยมันกระทืบฮะ โอ้ยากอยู่นะสู้กับมันฮะ ต้องรอให้มันทุบอ่ะมันไม่ทุบเลย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเออ โอ้ยมันเหวี่ยงแบบสปินนะ มันเปลี่ยนท่าโจมตีปะเนี่ยมันเลือดแบบมันใกล้น้อยมันแบบเลือดเหลือน้อยนะเออใกล้น้อยอะไรวะเนี่ยพูดอะไรวะเนี่ยอืมไป มันไม่โดนนะฮะ ต้องรอให้มันทุบ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งวิ่งจูกมาสเตอร์ก่อนแล้วก็กินฮะ มา เย้ยหลบ โอเคหลบได้ ได้อยู่ โอ้ยอ้าวมันทนได้ไงเนี่ย กินนะเพิ่มเลือดก่อน โอเคมา เออโอ้โหมันกระทืบฮะ ตี <laughs> ทุบมาสิไม่ทุบฮะ โอเคมาทุบแล้วมาทุบแล้วเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 ตีละเรียบร้อยตายสักทีฮะโอ้โหกว่าจะ <laughs> ตีมันได้ โอเค มัน drop แล้วฮะมัน drop เป็นของมันนะก็คือเป็นหมวก แล้วก็เป็นไอ้นี่เป็นขวานนะเออ ได้แล้วเป็นขวานของมันนี่ไง โคตรใหญ่เลยเนี่ย เหมือนไม่ใช่ซอมบี้ตรงนี้ว่ะเดี๋ยวตีซอมบี้ละกันนะฮะทดสอบกับซอมบี้ละกันซอมบี้อยู่ตรงนี้แน่ๆ โอเคขุดไปเลยอันนี้ขุดไป นี่ไงพอดีนายซอมบี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอทำการตีแล้วนะตีป่ะ อุ้ยสิบ damage เลยว่ะ เอ้ยแป๊บนึงผมว่า <laughs> ผมไปเอาขวานธรรมดาตีทำไมเนี่ย โอเคเรียบร้อยฮะตาย ก็ถือว่าได้อยู่ฮะอาวุธมันก็คือมัน ไม่มีวันพังนะฮะโคตรดี มาเดี๋ยวไปทดสอบ <laughs> กับซอมบี้ด้านนอกแล้วกันนะฮะ โอ้เมื่อกี้คือเกม crash นะฮะโอ้โหถือว่าแบบหัวร้อนมากตอนนี้เฮ้ยโอ้ท่าทุบนี่ว่ะ โอ้ยมีท่าทุบนะฮะ โอเคนี่ไงทุบแบบนี้อืมโคตรเท่นะโคตรเฟี้ยวเลย แต่ก่อนจะต้องทดสอบกับตัวอื่นนะฮะต้องหาตัวตีก่อนละกันสักหนึ่งตัวฮะอย่างใช้ creeper เป็นต้นไปฮะ โอเคเจ็ด damage ไปทุบโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันเอ้ยมันลากเข้ามาหาตัวนี่หว่า โอ้ยนี่ไงมัน skill ทุบคือมันจะลากศัตรูมาหาเราฮะ เฮ้ยจะสามารถแบบลาก item ได้ด้วยว่ะสุดยอดไปเลยฮะ ผมเมื่อกี้ตกใจมาเลยมันเอา creeper เข้ามาใกล้นะฮะ วันนี้ skeleton ทุบหนึ่งทีแล้วก็ลากเข้ามาฮะอืมดีมากเลยนี่ไงแบบนี้ฮะ แล้วก็ slash ตีแบบ slash ทุบอุ้ยเด้งเด้งตัวเด้งเลย เก้า damage โอเคฮะมา อืมเรียบร้อยตายโดน stun damage กลับหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปกินเพิ่ม night vision นะโอ้แมงมุมมาสามตัวเลยแมงมุม ทุบไปเลยเด้ง มาสิบ damage ฮะแรงอยู่แรงอยู่ เฮ้ยเป็นอาวุธที่แบบ โอ พี อยู่นะสิบ damage อะ โอเคตีฮะ เฮ้ยถ้าเกิดผมใส่เป็นแอดเป็นแบบเป็นพวก sharpness อะพวก advanced sharpness คือมันจะแรงขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันน่าลองดินะ นี่ slash เลยฮะตีแบบ slash อืม slash ไป เฮ้ย เอาล่วง <laughs> ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ไงล่ะตายไปเลยนายอ่ะ โอเคฮะแล้วก็โอเคแต่ต้องกลับแล้ววะ ตอนนี้คืออัดมากี่นาทีแล้ววะเนี่ยแม่งเกม crash ไปตอนนั้นฮะไอ้ skeleton สวัสดีนายโอ้โหวิ่งโคตรไวฮะ เว้ย skeleton กี่ตัวเนี่ยแมงมุมนี่หว่าเอายิงโดนกันเองนี่ไงตีแล้วฮะ เรียบร้อย เฮ้ยสวัสดี สแลชเอาไม่ถึง มันมันวงแคบอันนี้ มันตีได้แบบสั้นนะ เรียบร้อย คือผมว่าผมกลับดีกว่าป่ะ <laughs> ผมพอแล้วฮะเพราะว่าคลิปนี้คือผมอัดมานานแล้วแหละ แต่เดี๋ยวต้องแบบไปตัดต่ออีกฮะตัดต่ออีกเยอะเลย โอเคกินเพิ่มในวิชั่นแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าคือจะไปเขต biome savanna แล้วกันนะไปผจญภัยกันในเขต biome savanna แล้วกันในคลิปหน้าเลยฮะเออ โอเคแต่เอาของไปเก็บก่อนแล้วกันในบ้านหลังนี้ฮะ โอเคเข้าไปเลยแล้วก็ต้องปิดประตูด้วยเดี๋ยว creeper เข้ามาฮะ เออปิดสิเออ โอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย